สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า
ที่นี่ด่านถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ครับฝั่งไทยแต่อีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าไปที่จังหวัดพระตะบองของประเทศกัมพูชา
งามเหลือเกินนอเจ้า แม่สาวชาวเมืองเขมรสาวพนมเป็นละอละอ บองสรันโอนบองสรันโอ
ข้ามจากด่านถาวรบ้านแหลมโป่งน้ำร้อนจันทบุรีเข้ามาในจังหวัดพระตะบองของกัมพูชาได้ยินเสียงสะท้อนต่อต้านนายกฮุนเซนหนาหู กวกปก็ว่ากันไปปัจจุบันของเก่าหรือวัฒนธรรมโบราณดั้งเดิมถูกขุดค้นเอาขึ้นมาวางขายให้นักท่องเที่ยวได้ชมเหมือนกับบ้านคนสามรุ่นหลังนี้ที่เราเข้าชมกันนี่แฟชั่นคนยุคเก่า นี่เช่นหมากของคนกัมพูชาโบราณ นี่คือสิ่งซึ่งกำลังเป็นไปนะฮะในพระตะบองของกัมพูชา ความเก่าแก่ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมาไม่รู้ว่ากี่ศตวรรษแล้วนะครับนำมาขายให้กับคนรุ่นใหม่ได้ อารยธรรมของอาเซียนเอเชียเนี่ยมันก็คล้ายคลึงกันแต่วันนี้มามาขายได้นะเอาของเก่า ที่หลงเหลืออยู่ในอดีตเอามาให้คนปัจจุบันได้ใช้อ่ะคนปัจจุบันนอนเลยครับนอน <laughs> นอนทับอารยธรรม <laughs> ฝรั่งยุโรปก็มากันตรึม เห็นกระจกเก่าเก็บก็ลองทำทะลุมิติดูเกือบได้ มาอยู่ในในความเก่าแก่นะครับความโบราณของบ้านคนสามรุ่นเนี่ย เราก็ต้องแยกร่าง
ค่ะ เป็นกี่ร่างดีคะ ตอนนี้พี่มีกี่ร่างแล้วคะ
เป็นสองร่าง
สองร่าง
อันนู้นร่างนึงเป็นร่างเงา <laughs> สรุปว่าถ้ารู้จักที่จะรักษาวัฒนธรรมหรือหัวนอนปลายเท้าอันเป็นที่มาที่ไปของตนเอาไว้ได้นั่นแหละคือรากเหง้าและอัตลักษณ์ของชาติซึ่งวันนี้ไม่ว่าไทยหรือกัมพูชาต่างหยิบเรื่องราวโบราณนานมาเอาให้ชาวต่างชาติชมได้ตังด้วยเต็กน้องปรับออยเดง มามะคนดีมาไปกับพี่ที่กัมพูชาโอ้โอ อาฮากัมพูชาเดี๋ยวนี้เจริญฝรั่งมังค่าทุกภาษาต่างมาเยี่ยมเชิญเราอย่าประเมินว่าเพื่อนบ้านขาดได้ยังไง เอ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 พอลอท้ายแล้ว
สรุปตบท้ายได้ว่าของเก่าเพื่อพวกเราคนรุ่นใหม่
แม่นแล้ว คำรณหว่างหวังศรีส่งสุขให้ทุกที่ณวันนี้จากเรือนสามรุ่นพระตะบองกัมพูชา
อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน